กับผมร้อยโทจำนันทองปัญญาเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำพิธีมอบเกียรติบัตรทหารกองประจำการปลดประจำการ มีจำนวนหนึ่งร้อยสี่นายครับ
ทุกคนพนมมือครับ
การมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ตามที่ทหารกองประจำการสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครบกำหนดปลดจากกองประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า สามนาย หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า รวม หนึ่งร้อยสี่ นาย
ยุทธ เกษใส พลทหารจิรวัฒน์ เกษใส พลทหารสุนทร วิเลศ
บันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับญาตนะครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
คณะสมาคม รวมทั้งน้องๆทหาร ที่จะปลดประจำการในวันนี้ วันนี้ ผู้การถือ รู้สึกมีความแสดงความยินดีกับพวกเราอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าผู้การเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราแต่ว่าในความรู้สึกของพวกเรา ที่มาถึงวันนี้ในระยะเวลาบางคนหกเดือนหนึ่งปีสองปี นะทุกคนรอวันนี้ จากวันที่เราได้เกณฑ์ทหารซึ่งผู้การจะพูดถึงผ่านว่าตอนที่เราเกณฑ์เข้ามาเราเป็นอย่างไร นะแล้วในวันนี้เราเป็นอย่างไร นะครับแต่ในเมื่อเรามาสู่สู่ระเบียบวินัยในค่ายทหาร สองปี นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยของมณฑลทหารบกที่ห้า ที่ดูแลเขตสุขาภิบาลช่วยเหลือประชาชนนะครับร่วมงานในสิ่งที่เรา ซ่อมบ้านของประชาชนแยกแบ่งสายเข้ามาพูดคุยกันแบบมีความสุข นะมีเงินไม่ขาดมือนะนั่นคือสิ่งที่ดี
เติมศักดิ์สมนิยาม ผู้ขับกองสมได้นำกำลังพลทหารกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่หนึ่ง รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่ง และรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง มากระทำพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลและอำลาผู้บัญชาจำนวนสองกองร้อยครับ
ภาคภูมิใจ ได้รับประสบการณ์และเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายทั้งด้านการทหาร การเมือง เศรษฐกิจ และสังคม
ติดตามมาด้วยกองบังคับการกองผสมนะครับโดยมีร้อยโทเติมศักดิ์ชัยนิยาม เป็นผู้บังคับกองผสมผอ.กองผสมจำนวนสี่นายสิบเอกชัยเชษฐ์กล้าหาญ และกองร้อยสวนสนามที่หนึ่งโดยมีร้อยสวนสนามโดยมีจ่าสิบเอกบรรพตโสภาเป็นผู้บังคับหมวดที่หนึ่ง และจ่าสิบเอกศิรศักดิ์ยายอุ่นเป็นผู้บังคับหมวดที่สอง อาบุญยงเป็นผู้บังคับหมวดที่หนึ่ง และจ่าสิบเอกจักร
ผู้แทนของผู้บัญชาการทหารบกนะที่เราเข้ามารับใช้ชาติบางคนหกเดือนหนึ่งปีสองปี นะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และขอให้เป็นหูเป็นตาให้กับกองทัพบก นะกลับไปบ้านห่างไกลยาเสพติดนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวเป็นกระบอกเสียงให้กับ ในสิ่งที่ดีงามนะฝากพวกเรากลับไปถึงบ้านขอให้กราบเท้าพ่อแม่
โอ้ เอามือลงมือลง เดี๋ยวเข้าไปคุยต่อที่กองร้อยไปดีแล้วล่ะเออระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุแค่นั้นเอง